สวัสดีครับทุกคนครับผมเซบาสเตียนนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเพื่อนฝรั่งของผมไปปีนเขานะครับคุณตัวสีม่วงๆนี่ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับผมอับดุลนะครับ
อับดุลนะครับตัวสีฟ้าๆนี่ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อสตีเวนครับ
โอสตีเวนนะครับผมผมผมมาจากผมมาจากประเทศโอ้ยังไม่ได้คิดครับเดี๋ยวคิดคิดแป๊บนึงนะครับ <laughs> คุณลืมคิดนะครับ <laughs> ผมผมมาจากผมมาจากประเทศนอร์เวย์นะครับนอร์เวย์ก็ได้นะครับนี่คุณอับดุลมาจากประเทศไหนนะครับ
ผมมาจากประเทศที่ทุกคนที่ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมผมมาจากอินเดียครับผม
อุ้ยตายแล้ว คิดไม่ออกครับ
ผมเป็นลูกเสือสำรองรุ่นใหญ่
สตีเวนสตีเวนมาจากมาจากประเทศอะไรนะครับ
ผมมาจากอิตาลีครับ
อิตาลีนะครับโอเคครับวันนี้เราเราเราจะไปปีนเขากันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆของผมไปปีนเขานะครับเอาละครับตอนนี้นะครับเรามาพบกันที่หมู่เกาะมาดากัสการ์นะครับหน้าที่ของเราตอนนี้เราเครื่องบินเราตกนะครับ
อิตาลี อิตาลี
เราคงต้องปีนเขาขึ้นไปขอความช่วยเหลือนะครับ เราเอาอะไรไปด้วยดีครับสตีเวน อาหาร
ผมเจอลูกอมครับ ผมเจอลูกอม
โอ้ยน่ากินนะครับอ้วนนะครับไม่กินนะครับโยนทิ้งไปอะไรนะครับ
ใครจะเป็นคนแบกกระเป๋าไปเรือนายท่าน
ลูกอมของผม
นายท่านใครจะแบกกระเป๋าไปเรือ
โอ้ยอับดุลเอาเอากระเป๋าไปเลยนะครับนี่เรามีของแค่นี้จะเฮียจนชิบหายเลยครับไม่มีอะไรเลยครับ
แบกกระเป๋า
งั้นเดี๋ยวผมเอาหอยไปนะครับ
อุ้ย
เดี๋ยวเราไป
หอยนี่
มันของ
ข้างหน้าเรา
อาจจะช่วยเราได้
ล้ำค่า
ก็จะเจอกับของนะครับกระจายแน่นอน
เราควรเก็บมะพร้าวตรงนั้นกันไหมครับ
ได้เลยครับ
โอ้
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้อับดุลรื่นนะไม่มีอะไรครับ
อับดุล
นี่เพิ่งเริ่มคลิปกูก็เหนื่อยแล้วนะครับ
เราเก็บมะพร้าวแล้วจะเป็นลิงกันนะ
โอ
มีมะพร้าวอยู่นี่ครับ
หลับไป้
โอ้เจ็บคุณปลาปลามะพร้าวใส่หำผมต่อยนะครับ
ผมไม่ได้ปาทำทำผมนะผมปาไต้หู
โอ้อันนี้ อันนี้อินเดียสุพรรณหรือเปล่าครับ
เอาวะ โอ้
มาใส่หัวเลยเลยครับ เราจะ
มะพร้าวเวลดันมะพร้าวเวลดัน
เราจะ ย่างมันไปเรื่อยๆจนมันดำเฮ้ยใครเข้ามาคอน
ห้องนี้คืออะไรอะเพื่อน
ดำ
เทนต์ออกไป
ฮัลโหล
ออกไปครับเราอัดคอนเทนต์กันอยู่ครับออกออกให้
โอ้
หน่อย
เรา
sorry sorry
ครับ
เราทำคอนเทนต์กันอยู่ครับขอโทษทีนะครับ
ใช่ครับ
sorry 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 sorry
โทษทีครับ พอดีผมมีมีมีเพื่อนโทรศัพท์มานะครับจากจากทรงสวรรค์นะครับไม่มีอะไรนะครับทุกคน โอเคนะครับเราเผามะพร้าวต่อนะครับ
โอเคนะครับ
นี่ผมคิดว่าผมล็อกห้องไว้แล้วนะครับเนี่ย
เรา
ผมก็นึกว่าคุณล็อกห้องไปแล้วนะครับ
มาถึงตีนเกาะ
ครับดู
นะครับตีนเขาของหมู่เกาะมาดากัสการ์นะครับเราจะไปทางไหนนะครับนี่ ทางนี้ละกัน
เรา เราเราจะตรงไปเลยเพราะว่าทางตรงคือทางที่ดีที่สุดของเรานั่นแหละ
โอตาลาร์ เรา
หลบไป
ผมอ้า
ผมเหนื่อย ผมเหนื่อยมากเลยครับ
ผมเงี้ย
ฮะ
เมื่อกี้คุณจะพูดอะไรหรือเปล่าครับ
เซบาสเตียนนายต้องเก็บอารมณ์เอาไว้นะ
เซบาสเตียน
ผมติดกองมารายวัน
จะใช้ที่นี่ไม่ได้
อ้า
นายใช้ที่นี่แถวนี้มันเป็นแต่ผู้ชายนะเซบาสเตียน
เราสามารถรวมเพศกันเพื่อบำบัดอาการความใคร่ของเรานะคะ
นายต้องเก็บอารมณ์เอาไว้ โอ้ มาทางนี้เลยทุกท่าน
ผมผมว่าคุณไม่ได้ไปพัทยานานหรือเปล่าครับเซบาสเตียน
ข้ารู้ว่าที่นี่เป็นที่ไหน อู้ดูดันสีมันมีแอปเปิลอยู่ตรงนั้นด้วยอะ
โอ้ตายแล้วนะคะขโมยอ้าวเชี่ยมันสเตบาสเตียนขโมยแดกแล้ว ยี่กูฝรั่งฝรั่งย่านไหนเนี่ย
ผมชื่อสตีเฟนครับ
อุ้ย
ผมลืมไปแล้วนะครับผมผมบอกไปว่าผมอยู่ประเทศอะไรนะครับ
มันมีแอปเปิลตรงนี้ด้วยไม่รู้ว่ามันเป็นแอปเปิลอะไรอะ ลองกินหรือไม่อะ
เอาเขายัดปากผมเรียบ้ร้อยนะครับผมอ๋อไอ้ซาดแอปเปิลพีชอีกมา yes ชื่อมันเอาพีชให้ผมแดกนะครับ
โอ โอ้มันคือแอปเปิลพีชอย่างนั้นหรือไปแล้ว กินด้วยกินด้วยกินด้วยโอ้ อร่อยจริงๆเลย ฮ่าฮ่า
อ๋อปิงปอง
ไม่ต้องห่วงนะทุกคน
โอ้มีคนไล่โอ้สมน้ำหน้ามัน
ผมมียาแก้พิษ
ผมลื่น
โอ้เราจะดัน
ซ้ายมันลื่นเหลือเกินนี่
ดันดันคนอินเดียตกตกเข้านะครับ
เฮ้ยอาหารดีๆ โอ้
ดึงขึ้นมาเซบาสเตียน
ใครก็ได้ช่วยด้วยขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเซบาสเตียนมาชื่อกูมึงชื่อสตีเวน
<laughs>
เออวันนี้เร็วสเตฟานสเตฟานปะวะ
ฉันชื่อสตีเฟน
สตีเวน
สตีเฟนโทษทีโทษที
เพื่อนกูจำกูไม่ได้เลยสักคน โอ้พระเจ้า
โอ้กูยังจำกูยังจำตัวเองไม่ได้เลย เย้ คลิปเฮียอะไรเหนื่อยชิบหายเหนื่อยตั้งแต่ต้นคลิปเลย
มันต้องขึ้นทางไหนครับนี่ขึ้นทางนี้ครับผมขึ้นทางนี้ครับโอ้มันเอา
ทางไหนอ้าว แล้วไม่ได้ขึ้นทางนี้หรอครับ
ชื่อชื่ออะไรนะ
ใครครับ
สตีเวน
สตีเวน
สตีเวนมันป้อนผลไม้ให้อับดุลน่ะ
โอ้สตีเวนทำอย่างนี้ทำไมคุณอยากให้เราตายกันหมดกันหรือ
ขึ้นทางนี้เลยทุกคน อับดุลจะนำทางทุกคนเอง
ผมกลัวพวกคุณจะหิว ผมก็เลยป้อนผลไม้
ผมเหนื่อยโอ้
ชิบหาย
ให้
ไอ้เหี้ยไรไร
แล้วอับดุลโต
ไรกูจะไรเหมือนกันนะแค่เออ โอ้ชิบหายแล้วอับดุลตกไปไหนเนี่ย
อับดุลนายอยู่ไหนอับดุล
อับดุลนี่ล่ะ
อับดุลนายอยู่ไหนเอาอับดุลอยู่ตรงนู้น
อับดุลอยู่นั่นนะครับเขาอยู่นั่นนะครับอับดุ
อยู่นี่อยู่นี่เรือครึ่งหลอด
ลอับดุลนะปิงปองไปนะครับสิ่งนี้จะช่วยชีวิตคุณนะครับอ๋อปิงปอง
อับดุล อับดุลฉันมีผักกาด
โยนลงไปให้อับดุลเลยนะครับอับดุลนะพากอชมานะครับ
เอาไปเลยอับดุลนี่ ถ้าเรารอเราอาจจะตายได้ก็ได้นะ
อับดุลให้เราขึ้นไปก่อนเลยไหม โอ้ยอะไรร้อนลงไปเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ โอ้สตีเวน
ผมเก็บมะพร้าวมาน่ะ
สตีเวนทำเชี่ยอะไรลงไปครับเนี่ยอับดุลสามารถขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ
อับดุลกำลังไปสเตฟาน
ผมเซบาสเตียนครับ สเตฟานไม่มีอันนั้นก็สตีเวนครับ
เออสตีเวน
เย้
ไม่มีสักชื่อไอ้เหี้ยที่กูเรียก แม่ง
โอ้ไม่นะ
เอาดูนะว่าความจำไม่ค่อยดีอ่ะเรื่องชื่ออ่ะขอโทษที
อับอับดุลให้เราลงไปหาไหมกัช
ไม่เป็นไรอับดุลจะหาทางขึ้นไปให้ได้เลยนะนายจ้า
ว่าเราทำลายสะพานนี้เล่นดีกว่าอืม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  อือ
อับดุลจะพาลงมาเนี่ย
คุณจะฆ่าผมเหรอครับ ไม่ บางทีนี่อาจจะเป็นหนทางที่อับดุลจะเดินมาก็ได้นะ คุณไม่คิดบ้างเหรอเซบาสเตียน
นั่นน่ะดิ โอ้ผมขอโทษครับผมลืมตัวผมอดใจไม่ไหวเมื่อได้พบนาร
เราจะทิ้งอับดุลให้ตายลำพังแล้วครับ
เฮ้ย สเตฟาน
ผมเชื่อใจอับดุลนะครับว่าอับดุลจะสามารถขึ้นมาหาพวกเราได้นะครับ เราขึ้นไปทางนี้กันดีกว่าเออ
อ้อ ตกอีกแล้ว
ผมเพิ่งพูดไปหยกๆว่าผมเชื่อใจเขานะครับ
มาเร็วเซบาสเตียน เราจะขึ้นไปสู่จุดสุดยอดกัน
เราจะไปสู่จุดสุดยอด เราจะชักว่าเอ้ยไม่ใช่หรือว่าเราไป
เราจะขึ้นได้ใช่ไหมครับ ตรงนั้นหรือเปล่า
ไป ตรงนั้นก็ได้นะแกชนี่ โอ้ยจะเป็นหนทางที่คุณจึงเรียกได้เก่งจริงนะครับคุณสตีเวน ก็พูดว่าสเตบาสเตียนแล้วนะครับ
แน่นอนครับ อิตาลีเป็นภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง เราเชี่ยวชาญการปีนเขา
จริงแล้วครับผมไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเป็นอย่างนั้นคุณเอาข้อมูลมาจากไหน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้สตีเวนมั่วชิบหาย ทางนี้นะครับ
ผม
มีเห็ด
พอดีผมอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอิตาลี
โอ้ไม่นะกินเห็ดก่อนนะครับโอเคครับเราไปต่อกันดีกว่านะครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือใช่อีสานหรือเปล่า
ทางนี้ครับ ไม่ไม่ <laughs> อย่ากูไม่กินนะครับ
มัน มันไม่ใช่เห็ดพิษครับ เซบาสเตียน
ไม่ ผมรู้ว่ามันเป็น
อ๋อไอชิบหายมันเป็นเห็ดพิษ
<laughs> ผมรู้ผมก็เลยป้อนคุณไงครับ
<laughs> โอ้ แต่ผมไม่รู้ แล้วผมซัดไปสองก้อนเลยครับ
โอ้ อร่อยไหมครับ
ผม ผมจะติดพิษตายโหงแล้วครับ
โอ้ไม่นะ สตีเวนสตีเวนอย่าเพิ่งตายนะครับคุณเอานี่ไปกินก่อนครับสตีเวน
โอ้ ชิบหายแล้วคุณจะฆ่าผม
สตีเวน
คุณ
สตีเวน
คุณจะฆ่าผมไม่ใช่หรอครับ
สตีเวน
โอ้ ลาก่อน
สตีเวนกิน สตีเวน
ลาก่อน เซบาสเตียน
อร่อยไหมครับสตีเวน
ผม
อุ้ยโอ้สตีเวน โอ้เราจะพาสตีเวนขึ้นไปนะครับโอ้ไม่มีแรงโอ้โอ้ไม่นะโอ้กูตายพร้อมสตีเวนโอ้กูได้ fall damage แล้วนะครับหมดเลย quest ผมเราเซฟสุกกับสตีเวนดีกว่านะครับด้วยกัน โอ้ โอ้ Baby look the dark center and lights down low โอ้คุณ คุณสวัสดีครับ
ทำอะไรกันอ่ะตาจ้า
สวัสดีครับ
โอ้มีคนเป็นลมอย่างนั้นเลย
เขาเป็นอะไรไม่รู้นะครับเขาเป็นพิษตายนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเป็นพิษตายได้อย่างไรนะครับนี่
เขาโดนอะไรอ่ะ เขาอาจจะติดพิษอยู่ก็ได้ งั้นเดี๋ยวแบกเข้าไปเลยอ่ะ
เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะ
อืม
guys
ชิบหายแล้ว
ผมไม่มีอาหารนะครับโอ้ package food นะครับ แดกเลยเรียบร้อย quest กูไปหมดแล้วนะครับ คุณอับดุลเขาไม่ฟื้นเขา
แต่คุณสตีเฟนเขาไปโดนอะไรมาเหรอ
ผมป้อนอาหารเป็นพิษให้เขากินด้วยความสนุกสนานนะครับ
โอ้ งั้นงั้นเดี๋ยวเขาก็คงจะฟื้นเองนะ
ผมให้เขากินสามชิ้นเลยนะครับ
โอ้โหชิบหายแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาจะฟื้นไหม
<laughs> เดี๋ยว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 เขาก็ฟื้นแหละ
เขาคงจะฟื้นขึ้นมานะครับแต่เขาไม่มีวี่แววโอ้เขาฟื้นแล้ว
อับดุลว่านะ เอานี่ไงเขาฟื้นแล้วโอ้โห
อร่อยไหมครับ
เซบาสเตียนฆ่าผม ตอนนี้ผมไม่มีแรงที่จะปีนด้วยซ้ำ พระเจ้า แล้วคุณจะทำให้ผมตายอีกรอบหรือโอ้ต้องรีบปีนแล้วโอ้ ก่อนที่ผมจะหลับ
ป้อนพันปั๊มละครับนี่คุณป้อนคุณป้อน
โอ้
lollipop ให้เขากินเลยครับเขาเขาปีนใหญ่เลยครับ
ใช่แล้ว
เขาปีนใหญ่เลยครับ
ของหวานจะเป็นพลังให้ทุกคนได้นะ
โอ้ผมหลับอีกแล้วชิบหายอ่ะ
โอ้โอ้เขาเป็นอะไรนะครับ โอ้คิมจิ
ครับจริงๆหรออ่าแล้วเราจะแบกเข้าไปนะ
โอ้ โอ้ผมมีอาหารกินแล้วนะครับนี่
โอ้ทำไมอับดุลรู้สึกเหนื่อยแปลกๆอ่ะ
มีกระเป๋า
ไม่เข้าใจเลย
ด้วยนะครับ
โอ้มีมีมีซองจดหมายอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้อ่ะคุณอ่ะ
ใช่นะครับ
ดูดิ
นายผมขออ่านหน่อยนะครับ
มัช มัชเมลโล่อยู่ตรงไหนนี่ครับ
มัน มันเขียนว่าอะไรนะครับ
มัชเมลโลหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
โอ้มันเขียนว่าเซบาสเตียนนายขอโทษครับ
คุณด่าตัวเองทำไม
ด่าตัวเอง
คุณด่าตัวเองทำไม คุณด่าตัวเองทำไมครับ
ใครเก็บมัชเมลโลไปอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
มีนะครับมันอยู่ที่ผมนะครับเราไม่ต้องกินแล้วก็โยนทิ้งไปนะครับ
โอ้โห ว้า
อันนี้ของคุณนะครับเซบาสเตียนกับโยนทิ้งไปนะครับ นี่โอ้มัชเมลโล่นี่มันดำซะยิ่งกว่าฮัมไดโนเสาร์
โอ้มันไหม้แล้วอ่ะ
เอาเหี้ยมันพิษแล้วเขาไม่มีใครบอกกูเลยมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้
ก็ผมไม่รู้นี่ครับว่ามันจะเป็นพิษ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่ามันไหม้หรือเปล่าครับมันก็เลยเป็นมิตร
โอ้ ก็ผมให้มันเผาได้ ตอนนี้นะครับเรามาถึงป่าดงดิบที่อเมซอนโอ้ใครป่าเฮียอะไรนะครับนะ <laughs> เราถึงป่าดงดิบที่อเมซอนแล้วนะครับ ตอนแรกเรายังอยู่มาดากัสการ์อยู่เลย
เราจะลงไปเลยครับคน ชิบหายแล้วครับ
นาย โอ้โอ้มีคนโหนทวันลงไปนะครับแต่ว่าเราเราคงไม่ไปด้วยวิธีนั้นนะครับเราคงไปด้วยกันค่อยๆไต่ลงไปยังภูมิอารยธรรมนะครับ
พอดีว่าทาซานเลี้ยงผมมานะครับ
อับดุลหายไปไหนนะครับเนี่ย
อับดุล อับดุล
เอาเด้อตอนนี้เรามันเราว่าเราจะพัดลงกับอับดุลนะครับ โอ้เอาเขาตายเอออ่ะ
สวัสดีเจ้านายจ้า
โอ้อับดุลเกิดอะไรขึ้น
อับดุล
พอดีเมื่อกี้อับดุลมือลื่นไปหน่อยคว้าคว้าทวันไม่ทันนะจ๊ะจ้า
โอ้ไม่นะอับดุล
ก็เลยตกตา
ทำไมอับดุลเป็นเงี้ยเนี่ย
โอ้ ข้าฟังเจ้าไปออกเลยอะ เซบาสเตียน
ฉัน โอ้ใช่ชื่อฉันเองฉันจะลืม
ใช่เซบาสเตียนหรือเปล่า
ไอลืมชื่อไอแล้วนะครับตอนนี้มีวิญญาณ
อืม
นั่นมัน
วิญญาณอินเดียนะครับ
นั่นมันกลองนี่ครับ
โอ
กระเป๋าครับกระเป๋าเดินทาง
้ lollipop อันนี้มีพีซนะมียาแก้พีซนะครับโอ้ โอ้ขปอนโอ้กูปีนกูปีนโอ้โหมาโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ดีดดีดดีดโอ้ โอ้มาแล้ว
เราควรไปทางไหนนี่ครับ
เราจะต้องคุณเห็นนี่ไหมนี่แล้วเราเดินไต่มานี่นะครับพอเราเดินไต่มานี่ปุ๊บพอถึงอันนี้เรากระโดดไต่นี่ขึ้นไปนะครับแล้วเราปีนขึ้นไปแล้วเราไต่นี่ขึ้นไปนะครับ เสร็จปุ๊บเรากระโดดหย่อนตัวมานี่แล้วเรากระโดดข้ามไปนู่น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  แล้วเราก็ข้ามไปนู่นขึ้นยอดเขานี่นะครับ
เพราะว่ามีเหตุผลนะครับคุณทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
จริงค่ะ อืมได้ครับผมล้อเล่นครับเราไปตามปกติดีกว่านะครับโอ้มีเฮชนะครับโอ้มีผึ้งด้วยนะครับอันนี้เป็นเห็ดพิษนะครับเพราะว่ามีโคนไม้รุงรังนะครับเพราะฉะนั้นเราจะปาเห็ดนี่
ตรงนั้น ตรงนั้นมีน้ำผึ้งนะครับ
ใส่ผึ้งโอ้
โอ
ไม่โดนนะครับเอาไม่นะครับ
้ปลาไม่โดนนะครับ จริงๆเราสามารถหยิบรังผึ้งมาแล้วปาได้เลยนะครับ
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่ไม่ว่าไม่ใช่
ปารังผึ้งก่อนครับปารังผึ้งก่อนครับโอเค
โอ้ผมไม่เคยกินน้ำผึ้งมาก่อนเลยนะครับ
ผึ้งมันไม่ตามนะครับผึ้งมันไม่ตามนะครับเชื่อผม
โอเคครับ
อืม
เรามีแพดมี lollipop ตรงนี้นะครับ lollipop
โอ้
Sebastian let's go Sebastian
ช่วยด้วย
Sebastian
ช่วยผมด้วยครับ
Sebastian ไม่ยอมได้นะครับไม่เป็นไรผมแดกเองนะครับผมจะไปยังว่องไว
ช่วยผมด้วยครับ
โอ้มาแล้วมาแล้ว เอาง่วง
What the fuck นะครับเมื่อกี้ มันคือเสียงอะไรอ่ะเสียงผีสางหรือ
มันคือเสียงโอ้มีมีผลไม้สีม่วงผมไม่รู้มันเพิ่มอะไร แดกเลยไหม
โอ้ my god กินเลยกินเลย
แดกแดกได้เลยครับแดกได้เลยครับ
โอ้ what the hell I think it's very good bitch Steven Steven ขึ้นมาได้หรือโอ้เชียตกใจหมดเลยนะครับนี่เราถึงเวลานะครับเพราะว่าเราเก่ง มา Steven
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Steven ตามผมมานะครับ ไอ้เหี้ยเหี้ย seven seven โอ้ seven
เรายังรอดครับเรายังรอด
โอ้ผมมีนี่ครัชผมผมมีนี่
โอ้
ว้าว seven
นี่มันเหล้าละครับ
โอ้โอ้มีพริกกินพริกไหมกินพริก
โอ้เผ็ดเมืองเผ็ดมากเลยครับคุณลองชิมดูไหม
ไม่ขึ้นมาไรกรัชโอ้ระเบิดระเบิดไม่ไม่โดน
เออ
โอ้ย
โอ้
ไม่โดน
คุณวางแผนฆาตกรรมอีกแล้วล่ะครับ
คุณจะฆาตกรรมอีกแล้วเหรอครับ ตรงนี้จะมีคลองอยู่สามสี่ล้านกองนะ
โอ้
พูดให้ดูมันดูเวอร์ไปแล้วล่ะ
เราจะ
กระโดดเลยครับตรงนี้ What the fuck ครับ
คุณยิงทำเชียได้นะครัชเนี่ยอ๋อได้ได้อยู่เราจะกลับมาได้จริงๆละครัช
คือคือมันคือคือมันมีทางเชื่อมครับทางขวานะหันไม่มองสิครับ
โอ้
ผมอยากทำให้มันดูเวอร์เข้าไว้นะครับ
โอ้มีโซ่นะครัชเนี่ยมีโซ่แล้วก็ยิงไปเลยนะจะได้กลับง่ายๆนะครัช
เรา เราจะเก็บโซ่ไว้เอาวิงบองทองครับผมมันนี้
นี่ไงผมยิงไปแล้วนะครัช
โอ้โอเคครับ
<laughs> เราจะได้กลับง่ายๆ
<laughs>
โอ้สนุกดีจริงๆเลยครับ
ไม่นะครับเราจะไปที่โซ่นะครับ
แต่ละคน
จะถึงยานมา
ว้าว ยิงปืนซ่อนแล้วมันง่ายจริงๆด้วยครับ
เจครัช
ผมรู้สึกได้เลย
มีอาหารนะครับไม่หิวแต่กินไปเลยนะครับ
โอ้ไม่มีที่เผา ไม่เชื่อ
แล้วก็มีเชือก
ลองลองลองเดินลุยต้นไม้ตรงนี้สิครับมันให้ให้อาหารที่ดีนะครับ
โอ้ยผมฉลาดนะครับหลอกผมไม่ได้หลอกซีเหมือนคุณเลยนะครับเป็นพิษเหมือนกัน <laughs> ขอโทษครับ
คุณทำอะไรนะครับ
ผมตดครับขอโทษครับ
คุณเซบาสเตียน
โอ้เป็นการตกที่ไม่ที่สุดในโลกเลยนะครับ
โอ้ผมปีนขึ้นมาทำเชี่ยอะไรตรงนี้นะครับ
ทำให้ลมหายใจเป็นพิษนะครับ
ว่ามันจะไม่มีที่ยืนเลยนะครับนี่
มันอยู่ได้ครับมันอยู่ได้ครับข้างบนนะครับขึ้นไปอีกครับ
กูไม่เคยไม่ได้ผมเจ็บผมปวดอ้าอ่าไม่โดนนะครับ เอาของกูหายเลย โอ้มีโซ่นะครับโซ่โอ้ผมจะไม่ปีนตรงนี้ครับผมจะกระโดดเข้าไป
มันไปไม่ได้แล้วครับ
แล้วปีนตรงนี้อย่างโอ้ยอีชิกูโดนโอ้กูโดนทุกอย่างเลยนะครับโอ้ยกูไม่มีแรงด้วยนะครับกลับกูกลับ
ชิบหายแล้วครับตายแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณเซบาสเตียนเกิดอะไรขึ้นครับ
ซัมรัชนี่กรัช อะไรอะไรหุยเฮียแล้วไงเฮียอะไรไง
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเซบาสเตียน
ไม่มีอะไรครับโอ้ชิบหายเราโดนหมอกไล่โดนไปทางนู้นเราต้องรีบไปนะนะครับเพราะว่าหมอกนรกมันไล่เรานะครับนี่ ทางนี้เลยครับ โอ้มันใกล้ถึงแล้วนะครับ
โอ้ดีใจด้วยนะครับอับดุล
อับดุลเชียร์อะไร
อับดุลจะได้เกิดมาแล้วล่ะครับ
อ๋ออับดุลถูกแล้ว
คุณสตีเฟน เอ้ยไม่ใช่
เซบาสเตียน
เซบาสเตียน
พวกมึงนี่จำชื่อกันไม่ได้จริงๆหรอ
จำไม่ได้ครับสเตฟาน
กูสตีเฟน
โอ้ขอโทษ
สตีเวน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ไอ้ทัวทัว
ผมเจอถั่วด้วยครับ ผมว่าจะปลูกมาตรงนี้
มีทัวแล้ว โอ้โอ้โอ้ปลูกกันเลยอ่ะ
โอ้ไหนเรามาดูว่ามันจะงอกงามกันเพียงใด
มันจะโตขึ้นมา
แล้วก็ไปกับมันเลยอันนี้มันไม่ใช่ต้นไม้นะครับมันคือ sex toy ของผมเองนะครับ
โอ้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 
โอ้
ทำไมสเตฟานลูกกับทัวอย่างนั้นล่ะ ไม่เข้าใจเลยอะ
ไม่ไม่เธอก็ไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับผมจะคอยช่วยเหลือคุณเสมอ
ผมจะได้เกิดแล้วครับคุณสเตฟานคุณเซบาสเตียน
โอ้ละเมินรูปแล้วเราไปต่อกันเลย
เย้เรารอดชีวิตมาได้
ช่วยผมหน่อยครับคุณสเตฟานครับเซบาสเตียนครับ
ถึงเวลานะครับที่เราจะดึงอับดุลกลับมามีชีวิตที่นี่นะครับนี่
ใครคือสเตฟานฟะ
เฮ้ยเหี้ย ตกใจ โอ้เขาเกิดมาแล้วนะครับนี่ อับดุล
อับดุลได้
จุดไฟ อ้าว
ไปเลยเหรอครับ
ผมถือมัชเมลโล่จุดไฟเอาผมเพอแดกไปแล้ว
คุณสเตฟานคุณเซบาสเตียน ผม โอ้เมซ่าครับโอ้
โอ้โหเดือนเมษายนนะครับเขาบอกว่าถึงเดือนเมษาแล้วนะครับ
โอ้มันมีคาปิบาร่าติดตันตรงนี้ด้วยครับโอ้เชี่ยอะไรมัน spawn เฮียอะไรเนี่ยครับ
มันของปลอมหรือเปล่า โอ้
มัน spawn เฮียอะไรเนี่ยครับ
พายมูส นี่มันโซนนะดู
ไม่เป็นไรครับถ้าถ้าถ้าเรายังอยู่ตรงนี้มันจะไม่ทำอันตรายเราเด็ดขาดครับ
จริงหรือครับตรงนี้เราจะปลอดภัยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับผมเชื่อใจคุณ
มันจะไม่ทำอันตรายเราเด็ดขาดครับ
เพราะว่ามีหินภูเขาบังไว้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ไอ้เหี้ยกูละ
ชิบหายแล้วครับ
ไอ้เชี่ยอับดุลมันหลอกเราอับดุลมันโกหก
ถูกไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ
อับดุลมันโกหก
มาเอาคาปิบาร่ากันเลยครับ
นาย
เออ
คาปิบาร่าแปลกๆนะครับ
เขามี <laughs> เฮียอะไรเนี่ย
คาปิบาร่ามาไหมครับ
โอ้นี่เป็นอะไรกัน
ตรงนี้มัน คาปิบาร่าหายไปไหนแล้วครับ
อย่างนี้ผมจะได้ quest ไหมคะ
โอ้ my god ครับ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เรารีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะแสงแดดมันจะส่องแยงตูด
โอ้ตรงตรงนี้มีหลุมด้วยครับเราไปสำรวจกันไหมครับหลุมตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ
นาย
มันคือหลุมอะไรล่ะครับ
ไม่รู้มันก็ครับเราลองลองไปเราลองไปดูกันไหมครับ
เขามีรู้นะกระ
คุณสตีเวนลงไปแล้วนะครับ ไม่ใช่สตีเวนเซบาสเตียนครับขอโทษครับ
โอ้รูลึกมาก
โอ้ชิต
ไม่นะ quest กู quest กูแตกไปแล้ว
รู้เฮ้ยร้อนเฮียมันดันกูไอ้สัส <laughs> โอ้นี่มันรู้อะไรนี่เกรชเนี่ย
โอ้ มันเป็นรูอะไรก็ไม่รู้ครับอันนี้คือรูอะไรนี่ครับลงมาได้ไหมครับ
มันจะต้องเป็นรูตุสอย่างแน่นอน้
โอ
ฮะ
มันคือหลุมศพครับโอ้
โอ้
my god
ทุ่ม ผมไม่เคย
เรามีของอะไรไหมครับ
ผมไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนในชีวิตในกรชนี่โอ้ผมเจอ torch
โอลีครับมันคืออะไรนะครับดูนั่นสิครับ
ผมเจอ torch
โอ้
ชิบหายแล้ว
โอลีชี
ผมของเต็มผมจะโยน
เราจะไปยังไงกันดีนี่ครับ
ผมรู้แล้วผมจะทำอะไร
เฮ้ย
<laughs> ทุกคน <laughs>
What the hell นะครับ
ผมผมผมจะไปเอาหลอดผมเอาไปคบไฟก่อน
ผมว่ามันไปไม่ได้นะครับมันได้แค่นี้ครับ โอ้ที่นี่มันคือที่ไหนนี่ครับ
กระโดดมาเลยครับ
โอ้เลือดไหลครับเราจะไปถึงตรงนู้นไหมครับ
ถึงแน่นอนครับ
เรามีของอะไรบ้าง
โอ้ยจะเกี่ยวกันเราเกี่ยวกัน
ไอชิพายไอชิพาย
เรามีของอะไรบ้างครับ ตรงนี้นะครับ
ไป
เออ
อย่าพักกันสิครับ
ไอ้ชิไกลกลับไกลไกลกลับกลับ ไกล มันไกลอีผมว่าไอ้
โอ้
ไกลผมบอกว่าไกลมันไกล
โอ้ แล้วทำยังไงดีครับ
ผมผมผม ผมจะลองไปนะครับ
ไปเลยไกล
เฮ้ย
แล้วมันไปได้คนเดียวแล้วพวกเราไปง่ายนะไกลนี่ เรามาดูกันอ้าวเหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวกระเป๋ากระเป๋าตา เรากระโดดไปนู่นไหม กระโดดไปนี่ก่อน
คุณรอ คุณรอคุณรอกระโดดเลยครับ
เฮียไอ้สัตว์กูว่ากูตายนะ เย้มันเฮีย เฮียมันลงมาถึงไหนวะนะ เฮ้ยมี
ไอ
ไอ้เหี้ย
้
อันนี้อะไรวะเนี่ย What the fuck สวัสดีครับ
พอก่อนเถอะทุกคน อับดุลจะช่วยทุกคนเอง
พวกคุณพวกคุณเอาทัวร์ไปเล่นหมดยังไงล่ะ เซบาสเตียนคุณเอาทัวร์ไปโยนเล่น
คุณพาผม คุณพาผมมาที่นี่ทำเชี่ยอะไรนะครับอ๋อมาเอาของนะครับนี่ว้าว
ทุก
มันคือขี้หรือเปล่า
ทุกคนดูน้ำหนักตัวผมไหม อู้
ว้าวโอ้ คุณทำเชี่ยอะไรนะครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้มันหนักขนาดนี้เลยล่ะครับ
โอ้
ใช่แล้วครับ
มันดูหนักชิบหายเลยนะครับ
ใช่ครับมันดูหนักครับ
เรามีโอกาสที่จะได้จับต้องมันและได้
อันนี้น่าจะเป็น
quest ไหมครับ
อันนี้น่าจะเป็นทางออกนะครับเราต้องไปถึงด่านสุดท้ายครับคือทางมันปิดนะครับ
อ้าว ทำไงล่ะครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าวผมว่ามันถึงเวลาที่เราต้องรับชะตากรรมแล้วนะครับผมว่าอับดุลตายห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้
ได้เลยครับ
อับดุล อับดุลจะกลับทางเดิมนะครับ
อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นครับ
อับดุล
ข้าจะแบกความหวังของทั้งหมู่บ้านไว้เองครับเอ้ย
อับดุลหมดตั้งแต่ตรงนี้ อับดุล
ทำความหวังของทุกคนให้เป็นจริงเองครับ
ผมว่าอับดุลจะต้องทิ้งไอ้ท้องนรกนี้แน่เลย อับดุล ฮะอับดุลไม่ตาย
ว้าว
ผมว่ามันเฮี้ยกว่าตายอีกนะครับเนี่ย
ชิบหายแล้ว
เฮีย อับดุลไม่ตาย ผมว่ามันเฮี้ยกว่าอับดุลตายนะครับเนี่ย
ทำไมมันมืดมิดเป็นอย่างนี้ล่ะครับมันช่างมืดมิดเหลือเกินครับทุกคนเลย
ไม่นะครับแล้วชีวิตชีวิตเราจะเอายังไงต่อไปนะครับนี่
ชิบหายแล้ว
เจ็ดแมมอับดุล
โอ้ แล้วอับดุลไม่ตายด้วยทำไมอับดุลถึงไม่ตายเนี่ย
อับดุลกัดลิ้นตัวเองตายได้ไหมครับ
อับดุลไม่เข้าใจ อับดุลไม่เข้าใจอ่ะ
เฮียอะไร
อับดุลไม่เข้าใจทำไมอับดุลไม่ตาย
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้นะครับถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นให้ทุกคนลืม <laughs> ลืมมันไปนะครับถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับโอเคครับทุกคน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
บ๊ายบายดีกว่านะครับทุกคน
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ไอ้ซ่า